เอาละครับผมกลับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์มิวประจำสัปดาห์ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์มิว MVP นะครับผมหลังจากที่ไม่ได้รีวิวนานกับเซิร์ฟเวอร์นี้เขาเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับเป็น S ที่103 เปิดวันที่ 20 กันยายนนี้วันนี้ก็ได้โอกาสเข้ามารีวิวในเซิร์ฟเวอร์นะครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์แนวสมดุลจัดแจกหนักนะครับผมเน้นกิจกรรมแจก2ทุ่มตรงแล้วก็ไลฟ์แจกกิจกรรมด้วยนั่นเองในเซิร์ฟนี้ตามที่ทุกคนเห็นที่ผมรีวิวมาเป็นระยะระยะกับเซิร์ฟเวอร์ใหม่เดี๋ยวผมจะพาไปเปิดรายละเอียดมีการอัปเกรดอะไรกันบ้างสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะป่ะนะครับมาทุกคนครับของจะแจกฟรีในเซิร์ฟเวอร์นี้แน่นอนครับผมเป็นเซิร์ฟแนวสมดุลจัดแจกหนักไม่ได้แจกเวอร์เกินไปแต่ว่าก็ยังแจกของ rare มาให้เราใช้งานอยู่ก็คือเป็นเหรียญแลกภูตนะครับที่โหดที่สุดในเซิร์ฟเวอร์นะครับ MVP รอบนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะที่จะแจกนะครับภูตนะฮะออฟเทพเท่ากับเติมเลยแจกมาให้เราใช้งานด้วยจำนวน 1 ตัวนะครับผมแล้วก็จะมีอุปกรณ์แรกเริ่มต้นแจกมาเป็นอุปกรณ์ขั้น7บวก15ให้เราทั้งเซตเลยในเซิร์ฟเวอร์ Mu MVP ก็จัดให้นั่นเองนะครับนอกเหนือจากนั้นก็จะมีผลไม้นะครับผมตัวนี้ก็จะได้รับ 500 แต้มนะฮะจำนวน 1 ลูกนะครับแจกมาทุกสีเลยแล้วก็จะมี Magic Crystal VIP นะครับ12 แจกมาฟรีนะครับของอัปเกรดพื้นฐานนะฮะเป็นของสุ่มได้รับของพื้นฐานนะครับอัปเกรดตัวละครมีรอยเท้าด้วย สามารถกดใช้งานได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นหีบสุ่มภูตนะฮะตัวนี้จะเป็นภูตที่พื้นฐานเลยแจกมาให้ฟรีด้วยในกล่องสุ่มนะครับนอกเหนือจากนั้นยังมีพวกเครื่องประดับแล้วก็เป็นไอเทมสุ่มเกี่ยวกับของอัปเกรดตัวเยอะมากเลยนะครับแล้วก็จะมีความสำเร็จชื่อเสียงจะแจกมาฟรีด้วยครั้งแรกนั่นเองนะครับนี่ฮะคือของจัดแจกฟรีครั้งแรกในเซิร์ฟเวอร์ Mu MVP ในรอบนี้เรียกได้ว่าจัดแจกมาเยอะมากขึ้นจากซีซั่นที่แล้วนะครับมีเซตภูตเนี่ยเขาแจกมา 2 ตัวนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหีบชุดแฟชั่นกับทองแท่งไอเทมแรกนะครับของจะแจกฟรีนะยังไม่หมดเพียงเท่านี้เรายังสามารถไปรับได้ในกิจกรรมในคานะครับจะเป็นพวกชุดแฟชั่นนะฮะของแรกในกิจกรรมในคานะครับผมแล้วก็จะมีเทศกาล login เป็นไอเทมนะครับผมกันแตกคริสตัลแล้วก็จะมีไอเทมตีบวกผลไม้ให้เราฟรีครั้งแรกครบ 7 วันจะได้รับของสำหรับเลื่อนขั้นอุปกรณ์ด้วยนะครับคริสตัลกันแตก 50 ชิ้นนะฮะเซิร์ฟเวอร์แนวสมดุลเนี่ยก็ผมว่าน่าจะมีไม่เยอะแล้วนะครับน่าจะมี2เซิร์ฟมั้งถ้าจำไม่ผิดครับนี่คือของจะแจกฟรีทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับในรอบนี้มี MVP นะฮะทำการแจกเพชร 1 ล้านเพชรในกิจกรรมแชร์แล้วก็แจกของอัปเกรดใหม่ล่าสุดด้วยมีการอัปเกรดของมาใหม่ด้วยในเซิร์ฟเวอร์นี้ส่วนรายละเอียดกิจกรรมในค่านะครับโปรโมชั่นเติมเงินครั้งเดียวได้รับเหรียญแรกแล้วก็จะเป็นชุดของแรกนะครับเป็นสำหรับชุดออฟ 5% ที่มีการอัปเกรดเข้ามาใหม่แล้วก็จะมีโปรเติมรายวันได้รับของอัปเกรดตัวกับอาวุธทูตสวรรค์ฮะตัวนี้เป็นอาวุธทูตสวรรค์ในขั้น7บวก9ไล่ล่า80 ออฟ 2% Lucky Critical มาให้เราแล้วก็จะมีพวกของอัปเกรดตัวของแฟชั่นนะครับกับเพชรไม่ล็อกด้วยเติมเงินสะสมนะฮะต่อวันครบ7วันนะครับจะได้รับเหรียญแรกกับพวกตัวสัตว์ขี่เทพนะครับจะมีตัวหมาป่าคาดิแลกแล้วก็จะเป็นกวางเทพเทวราชานะครับแล้วก็เหรียญแรกจำนวน150เหรียญนะครับสำหรับแลกของพรีเมียมแล้วก็ของ VIP นะครับโปรโมชั่นนะฮะใช้จ่ายสะสมจะได้รับของประมาณนี้ แล้วก็ราชาเติมเงินไฮไลท์ในเซิร์ฟเวอร์ก็จะได้รับปีกนะครับเป็นปีกอัปเกรดใหม่ล่าสุดนะฮะกำกับ New MVP นะครับในระดับขั้น 192 นะตัวนี้จัดแจกมาจำนวน 55 ชิ้นในราชาอันดับที่ 1 สายเปย์นะฮะแล้วก็จะมีพวกรอยเท้าจำนวน 30 ชิ้นนะฮะแล้วก็จะมีพวกของแลกซะส่วนใหญ่นะครับกับเป็น ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับใจแห่งปีศาจนะไอเทมสำหรับหลอมรวมปีกระดับ 31 ขึ้นไปนะฮะเป็นปีกระดับ rare นะครับเหรียญแรกของพรีเมียมนะครับจำนวน 5 ชิ้น แล้วก็เหรียญแรกพวกชุดอาวุธนะครับกับปีกแฟชั่นระดับพรีเมียม นี่คือราชาเติมเงินใน Mu MVP นะครับแล้วก็จะมีเครื่องประดับแล้วก็แลกเป็นพวกสัตว์ขี่ด้วยนะครับจากมาไล่ลำดับ 1 2 3 นะครับก็จะได้รับไปแลกของพรีเมียมนะฮะราชาใช้จ่ายก็จะได้รับเป็นปีกนะครับกล่องสมบัติไอเทมอัปเกรดนะฮะแล้วก็เป็นคริสตัลสำหรับแลกชุดแฟชั่นด้วยนะครับแล้วก็จะมีมอบของขวัญระหว่างผู้เล่นรับของขวัญระหว่างผู้เล่นแย่งซื้อกิจกรรม ตัวนี้ยังไม่เปิดให้เล่นนะครับแล้วก็เทศกาลรวบรวมจะมีไอเทมฟาร์มมาแลกเป็นคริสตัลนะครับแล้วก็ของแลกนะฮะฉายา XP คูณ 100 เท่าผลไม้ 10 ลูกนะครับข้างล่าง Magic Crystal แล้วก็ไอเทมสำหรับอัปเกรดตัวละครซะส่วนใหญ่นะครับในหลายๆฟังก์ชันรวมอยู่ในนี้เป็นลูกเล่นเพิ่มเติมให้เราเข้ามาร่วมสนุกรวมถึงเป็นฟังก์ชันตัวอัปเกรดใหม่ล่าสุดด้วยนะครับก็มีให้เราเลือกแลกนะฮะนี่มีทั้งหมดเลยนะครับอุ้ยมีแลกปีกด้วยข้างล่างครับทุกคนฮะ ผมเพิ่งสังเกตนะเนี่ยเหรียญตัวนี้ก็ได้มาจากโปรโมชั่นเติมต่างๆนะครับแล้วก็มาแลกเป็นปีกอังเจลได้นะครับกำกับมี MVP นะฮะข้างล่างก็จะเป็นชุดพิเศษออฟ 5% ซึ่งตัวนี้เราสามารถแลกได้จำนวน 2 ชิ้นนะครับแจกมาฟรีอันนี้คือฟรีเลยนะครับเราก็แลกไปใช้งานได้ตามอาชีพที่เราเล่นนั่นเองนะครับคุณสมบัติพิเศษ ในส่วนอุปกรณ์ตัวนี้ก็คือจะมีออฟเขียวนะฮะแจกเข้ามา 5% ครับจะมีเดทโจมตีหลบหลีกมองข้ามพลังป้องกัน Lucky Critical นะฮะตัวนี้เป็นคุณสมบัติที่เพิ่มขึ้นมาโหดมากขึ้นแจกให้ฟรี 2 ชิ้น ทุกอาชีพทุกคนที่เข้ามาเล่นนั่นเอง นักวิญญาณครับตัวนี้เป็นลูกเล่นเพิ่มเติมที่มีการอัปเกรดนะครับเป็นวิญญาณแปลงร่างนะฮะตัวนี้ ซึ่งเราสามารถแลกได้นะครับ2ชิ้นฟรีเลยตัวนี้แลกได้เลยนะครับนี่อย่างละ200เลยนะเฮ้ยโคตรเท่เลยตัวนี้เซิร์ฟนี้ไม่มีการข้าม quest นะครับเราต้อง quest เองเท่านั้นนะฮะ อุ้ยนี่ไง อย่างเท่เลยทุกคนครับ อัพเลเวลไม่ได้เพราะว่าผมยังไม่ได้เปิดฟังก์ชันตัวนี้อยู่แล้วก็อีกหนึ่งตัวคือตัวนี้ครับ สวยมากเลย สิงร่างวิญญาณเทพครับตัวนี้เป็นลูกเล่นที่แบบน่าสนใจมากเราสามารถแปลงร่างได้เป็นรูปลักษณะตัวนั้นๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนปีศาจนะตัวนี้เหมือนนางฟ้านะครับแล้วแต่สไตล์ใครจะแต่งตัวแบบไหนนะครับอันนี้คือลูกเล่นเพิ่มเติมนะฮะข้างล่างก็จะเป็นพวก แลกของนะครับต่อจาก ตัวแปลงร่างก็จะเป็นพวกรอยเท้า ชุดนะครับซึ่งตัวนี้เขาก็แจกมาให้เราแลกฟรีบ้างบางชิ้นนะนี่เราก็แลกได้แลกปีกนะครับอันนี้เป็นปีกพรีเมียมนะอัปเกรดใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็จะมีพวกแลกชุดแฟชั่นอัปเกรดใหม่ล่าสุดเช่นกันพวกนี้ต้องเติมนะครับถึงจะสามารถนำมาแลกได้แล้วก็จะมีแลกฉายาด้วยครับเป็นกล่องนะตัวนี้แจกฟรี1กล่องนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนอัปเกรดแลกพูดพรีเมียมนะฮะตัวนี้ option โหดที่สุดเขาแจกมา2ชิ้นนะเราอย่าไปแลกมั่วนะครับ <laughs> อันนี้สัตว์คีครับตัวชนิด EV ครับพิเศษก็จะแจกมาในสำหรับใครที่เติมเงินนะครับก็จะแลกได้ใน choice นี้ข้างล่างก็จะเป็นพวกอาวุธแฟชั่น ตัวอัปเกรดใหม่ล่าสุดนะครับมีหลากหลายให้เราเลือกแลกแล้วก็เป็นของฟาร์มก็สามารถแลกได้ในบางชนิดนั่นเองนะครับเทศกาลแลกของเทศกาลบอสสวัสดิการมาแล้วเทศกาลเท่าตัวเติมเงินสะสมโปรโมชั่นท้ายสุดฮะที่ได้ของเยอะที่สุดนะครับจะเป็นของสำหรับเลื่อนขั้นอุปกรณ์นะครับคือข้างล่างอ่ะโปรสูงสุดอ่ะจะได้รับเยอะมากน่าจะเป็นแสนชิ้นได้ไอเทมอัปเกรดตัวละครซะส่วนใหญ่นั่นเองนี่คือรายละเอียดทั้งหมดกับ Expert ใหม่ 103 Mu MVP วันที่ 20 กันยายนนี้ใครสนใจลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปวิดีโอกับเซิร์ฟเวอร์แนวสมดุลจัดแจกหนักนะครับเน้นกิจกรรมแจกของทุกวันในเซิร์ฟเวอร์แนวนี้นะครับนี่คือเหล่าตัวละครผู้เล่นที่เข้ามา on air นะครับก็จะมีการแต่งตัวไลฟ์สไตล์เป็นของใครของมันนะครับซึ่งของอัปเกรดใหม่ก็จะมีให้เราเห็นอยู่ในแต่ละตัวละครนะครับที่เลือกใช้นี่ก็จะมีประมาณนี้นะฮะอาซูเล่หรือว่าเป็นลุงเล็กนะครับคุณชายแล้วคุณสุดารัตน์ก็ตามแต่แล้วก็อันดับหนึ่งไม่ต้องถามว่าใครนะนี่โหดที่สุดแล้ว <laughs> โอเคนี่คือรายละเอียดทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมก็ของ drop มอนเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะแล้วก็ไม่ได้น้อยเกินไปในระดับกลางฟาร์มสายฟรีสามารถอยู่ได้ซึ่งมีกิจกรรมบอสให้เราร่วมสนุก2 ทุ่มตรงอยู่แล้วในเซิร์ฟเวอร์นี้นั่นเองนะครับผมท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนสามารถสมัครนะครับผมเป็น Family เข้ามาได้ที่กดสมัครที่ Channel ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมคลิปนี้เราไปก่อนเดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะฮะบ๊ายบายครับผม